นะบางวันผมก็หน้าเด็กบางวันผมก็หน้าแก่นะครับ มองบางทีก็เหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดสิบแปด
Charlie,
ยุคเก้าศูนย์นะครับ ครับ
I can you pass uh,
Green
yes.
yeah
Mm, 마우스님이
เงียบดีนะครับผม อยากรู้นะว่าใครอายุน้อยสุดที่ดูอยู่ผมอยากรู้ มีใครอายุต่ำกว่ายี่สิบไหมอ่ะผมถามจริงจังเลยไม่เคยไม่เคยลองถามเลยปกติจะเจอแต่แต่ที่อายุแบบเยอะๆสามสิบสามมาอ่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งพิมพ์เลขเยอะเลยเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวมันบินสองขวบก็มา
ด้วย มีมีดทิ่มกันไปก่อนนะ ว่ามันยิงโดนด้วย
อืมพิมพ์เป็นตัวหนังสือก็ดีนะสิบแปด
โอ้โห เกินไป
พิมพ์เป็นตัวหนังสือด้วยพิมพ์ตัวหนังสืออยากรู้เหมือนกันสามแปดสามสิบสิบหกสิบหกนี่จริงไหมเนี่ยผมเพราะว่าไม่รู้มีวัยอะไรที่สิบเก้าห้าสิบสี่ห้าสิบสี่นี่เชื่อเลยเชื่อแน่นอนนะครับผมสามหนึ่งสี่สิบหกอืมห้าสิบกว่าแปลกดีดีใจนะครับที่ได้เจอกับทุกๆคนผ่านมาทั้งมีเรื่องดีเรื่องไม่ดียังชอบคิดตลอดเลยถ้าวันนั้นแบบไม่ได้พาเราไปนะตอนนี้จะเป็นยังไงนะหลายคนก็คนไม่ได้มานั่งดูอะไรแบบนี้นะตัวผมเองด้วยก็คงไม่ได้มานั่งดูอะไรแบบนี้ต้องบอกว่าตอนนี้แทบไม่เข้าแอปอื่นเลยแล้วก็
สะพานไป
หลายคนที่ดูอยู่เนี่ย
คือจะขับเรือไป
โอ้โหน่ารักมากไม่มีนี่นะจริงๆพวกหลายคนไม่มี TikTok นะต้องสมัครกันแบบสมัครใหม่กันบางคนแทบไม่เคยเข้าแอป TikTok เลยก็ต้องต้องพยายามสมัครเพื่อมานั่งดูหนุ่มวัยสามเอ็ดจีบสาววัยสามเอ็ดแปลกปะล่ะให้ตายยังไงบางคนก็ไม่สมัครนะครับแต่ต้องมาสมัครเพราะเรา ลุ้นไปด้วยกัน จะจบยังไงก็ลุ้นไปด้วยกัน แปลกเลย กดเล่นอะไรงงกันเลยตอนแรกๆอ่ะตอนนี้คล่องกันหมดแล้ว ใช่ปะ หมีหมี หมีมันมาบอกว่าพามอะไร แรกๆงงกดเข้าแอปไม่เป็น กดนูนู่นดูยอมรับมาเลยแรกๆเนี่ยถ่ายกันถึงกี่โมงนู่น หลายคนเลยนะเฮ้ยอีกห้านาทีพอละอีกห้านาทีพอละ ถ่ายไปถ่ายมา เจ็ดโมงเฮ้ยเฮ้ย พอละพอละจบคลิปนี้พอละ ถ่ายไปถ่ายมาเออเอออ่านคอมเมนต์ต่ออ่านคอมเมนต์ต่อ นู่น สิบโมงจริงมั้ยล่ะ จริง <laughs> แป๊บแป๊บ บ่ายโมง ล่วงหลับ จริงมั้ยจริงๆแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆพอตอนนี้ก็คือน้อยลงละตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็แทบไม่ไหวกันแล้ว <laughs> หลายคนนะก็ไม่ถึงกับตอนนั้นแหละ เปลี่ยนไปทุกคนก็เปลี่ยนไปตลอดเพราะว่าทุกคนก็เริ่มรู้ว่าอะไรที่ร่างกายมันไหวอะไรที่ร่างกายมัน ไม่ไหวอะนะ อืมแรกๆก็ไถกันกันสิบโมงเช้าหลายคน พอตอนหลังก็คือไม่ต้องใครหรอกเนี่ยไอคนเนี้ยคือผมจะบอกให้ว่าแรกๆเนี่ย อืมตื่นเต้นนะครับเขาตื่นเต้นนะครับที่ที่แบบไม่ได้มีคนดูอะไรเขาเยอะนะสิบคนสิบห้าคนเยอะๆเลยที่ผมดูก็สามสิบคนสี่สิบคนอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีคนก็เริ่มไปร้อยแปดสิบคนตอนแรกนี่ตื่นเต้นแทบตายเลยนะ คนกดถูกใจล้านคนเนี่ย โอ้โหตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นล้านคนเท่าไหร่ห้าล้านนี่คือเขาจะเล็งข้างบนไว้เลยนะแล้วก็อันนี้เป็นเป็นหลายคนเลยนะเป็นหลายคน TikToker ที่เป็นนะก็คือ ห้าล้านกดถูกใจนี่คือตื่นเต้นแคปแคปสิบล้านนี่คือโคตรดีใจตื่นเต้นกันเลยนะแบบแบบตื่นเต้นแบบผมจะบอกให้ว่าโคตรตื่นเต้นเลยนะที่พวกเขาเป็นกันนะ โซลงโซล่าอะไรเป็นกันทุกคนก็คือเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะสักแป๊บหนึ่งยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านห้าสิบล้านจนวันที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดล้านโอ้ยรอแคปรออะไรกัน รอกันตุ้มตามเลย ร้อยล้านจนวันหนึ่ง กด แรงกดไลค์ก็ไม่ค่อยได้มีใครสนใจกันแล้วนะครับผม มันเป็น วัฏจักรสิ่งที่วนไปนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นจนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ เนี่ยทุกอย่างก็จะวนไป แบบที่มันเป็นนะครับ น่ารักน่ารัก เอาเป็นว่า เราก็เก็บ ความรู้สึก ที่ดีที่น่ารัก ทุกสิ่งที่เราได้เห็นกันไปกันมา ได้มาพูดคุยกันไปกันมา มันมีความสุขก็เก็บแล้วก็จำมันไว้ เป็นอะไรที่ยังย้ำว่าก็น่ารักแปลกมากเลย มิตรภาพที่ดี นี่นี่เพื่อนๆอีกหลายคน น้องๆอีกหลายคนที่ที่ผมตั้งใจ มีความสุขมาก ก่อนกดปุ่มผมให้มาดูคลิปนี้ด้วยเพราะว่าบางคำพูดผมก็ลืมไปนะครับ ผมมีความสุขมากนะผมได้มาดู เพราะว่าแต่ละเรื่องผมทำการบ้านก่อน
Dance, dance, dance.
สแตน
Charlie, Charlie, uh, happy birthday, dance time.
นะ
หายบ้าหายบ้าหายบ้า
Okay, wait, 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 wait.
แต่แต่แต่
ยังไม่กดไปยังไม่กดไปหาบ้า
แต่ แต่
ห้าวห้าวห้าวอุตริ
แต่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 
คุณไม่ตายคุณไม่ตายเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เนี่ยผมอายมากเลยนะนะทีมงานผมเนี่ย ทีมงานผมมันต้องล้อผมแน่ๆเลย
잠깐 만.
คนที่มันร่วงไปก่อนแล้ว
นั่งคุยกับสาว
Wow, Charlie, very nice. He's amazing.
No no no
어때요? 해 머니.
นี่ อายกันเป็นแถวเลยเอ่อผู้ชายไทยชอบกันไหมครับ
โอ้ของน้อยของน้อย
เพลงไม่ได้เข้ากันเลย มีใครอยู่วันนี้บ้างเนี่ย
อืม
มีใครอยู่วันนี้บ้าง
ได้ก็
ผมจะบอกให้ว่าโคตรน่ารักเลยนะ ผมพอมานั่งดูมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ที่พูดไว้ไม่มีอะไรแบบผิดสักอย่างเลยมันเป็นอะไรที่แบบน่ารัก บางทีผมก็ลืมไปบ้างนะว่าผมคุยอะไรไปบ้าง เพราะว่าแรกๆเนี่ยหลายคนอาจจะเข้ามาทีหลังนะ ก็เลยไม่ได้เห็นโมเมนต์แรกๆที่มันน่ารักโคตรๆเลยนะครับ มันน่ารักมากเลยนะเพื่อน ย่าย่าเอาแค่นี้เหรอ
Oh my god.
โอ้แป๊บเดียวยูแวบไปทะเลอีกแล้ว
Okay.
นี่ปูซานปะเนี่ย
Charlie,
อ้าว ไปเป็นผักแล้ว
happy birthday.
อ่าแทงแทงอ่าแล้วก็เป็นมาเฟียต่อ
Birthday, Charlie.
อืมไปไกลนะระวังตกตึกนะตกตึกมาไม่มีคนช่วยทัน ลงมาลงมาลงมาจากตึกได้แล้ว
Happy.
อืม
그러니까.
เออ แต่งตัวปกตินั่นแหละ อืมบอกอยู่
I'm school school.
Happy birthday.
Happy birthday กามินอ้าวแล้วแล้ว birthday กับกามิน when นะ Your birthday อะ
Oh, thank you.
เนี่ยนักเลงไหมล่ะ ดู สกปรกมากเลยตัวผม
Show me one more, Charlie.
Yo one two three
Oh, okay.
อ้าวผิดด้านอ่า
Okay.
อืมกามิน
Yeah.
people ไทยอ่ะ
Tire.
รอไอ้ยคนไทยรอเจอคุณเยอะมาก
I don't know. E.
เออคุณไม่ต้องเข้าใจหรอกแต่ผมจะบอกให้ฟังว่าคนไทยรอเจอคุณเยอะมากผมว่าคนไทยเนี่ยอาจจะไปรับคุณที่สนามบินเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนซึ่งแค่ตอนเนี้ยถ้าคุณอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยคุณมีไลฟ์อยู่ห้าพันห้าจุดเก้าพันคนเนี่ยคุณขายของพวกผมตกงานอ่ะผมพูดแค่เนี้ยตอนนี้ผมตกงานแล้ว
Okay. Ah, ah.
ตกงานแล้ว เออเออ
My birthday. My birthday, November, November
เดี๋ยวเริ่ม
thirty.
อืมอืมอืม
November thirty.
โอเคอ่าแต่ตอนเนี้ยฉันอะตกงานแล้วเพราะว่ายอดวิวคนดูเธออะมากกว่านักแสดงไทยหลายคนมากเอาเป็นว่ารีบมาที่ไทยมาทำงานแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ปูหัวขาวผู้จัดการของผมเองอะที่เขาใกล้ตายแล้วนั่นแหละเขาก็จะมาดูแลแล้วก็ทำให้กามินเนี่ยเป็นนักแสดงไทยได้แล้วกามินก็จะ จะดังมากๆแหละเพราะว่าแล้วกามินจะทำงานกับใครก็ตามสบายเลยแต่ว่าก็เรื่องงานที่มันน่ารักน่ารักเหมาะกับตัวของกามินนะนะแล้วก็อยากให้กามินได้จริงๆที่ผมได้เห็นกามินเนี่ยก็เพราะว่าผมเป็นคนนอนไม่หลับผมก็ได้มาดูได้มาดูกามินไลฟ์ TikTok นานมากวันหนึ่งเนี่ยหลายสิบชั่วโมงแล้วก็ดูเป็นคนตั้งใจมากๆนะครับก็อยากให้ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกๆอย่างแล้วก็อยากให้คนไทยได้เห็นอะแบบเขาไม่ได้ไลฟ์เหมือนหลายๆคนที่เข้ามาไลฟ์นู่นนี่อะไรเงี้ยคนนี้เขามีเสน่ห์เนาะอืมน้องคามินเนี่ยเขามีเสน่ห์
โล่งเกิน แต่คนเอา
I don't know. It's ah, ah, okay, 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 okay.
มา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  people Thai แบบ say เอ่อ your name อะคามิน
Yeah,
คามิน
yeah, Charlie.
อืม อืม I'm shy you come in
Oh, Charlie, thank you. Ko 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 Charlie. Charlie, listen.
ชายน้อย
ชาลี
อืม
เดือนกุมภาพันธ์จะลองคิดดูนะ
มือกาแฟตาค้าง
ไปแล้วเจอกันนะ
อืมไม่ได้เจอแต่ชาลีอย่างเดียวอยู่จะ
คุณไม่เก็ต
เจอมิต
เครื่องนี้มันเบอร์ยาว
แบบ F ไม่ไม่ปกติ เอฟ ซี ไม่ปกติ
내가 가면 거기 서 거기서 살아야.
ไม่
되
เอาดิขับไปเอาก็ได้พี่เดี๋ยวผมอยู่ล็อกให้
는 <laughs>
ผมผมถาม
รอสโมกหมดก็ได้พี่รอสโมกหมด
กามิน
Yeah.
แม่งรอด
แป๊บนึง เว้ย
ตรงแม่ง
คนไทยที่ดูกันอยู่อ่ะคุณจะมารับที่สนามบินกันจริงๆไหมผมอยากรู้
แม่งเยอะ
มีอันเนี้ย
ผมไปกับพวกคุณด้วยนะ
ที่ผมไม่ได้ไปนะมันมีเหตุผลอยู่บางอย่าง
Charlie.
คุณมารับไหม ถ้าสมมติว่าน่าจะน่า
Meeting?
โคเรียน่าจะเป็นที่ที่
จริงๆมันเป็นเหตุผลที่น่าน้อยใจมากเลยนะ
ดอนเมือง เราจะไปรับ
หลายๆคนในช่วงนั้นน่าจะรู้อยู่นะครับว่า
กามินกันไหม ไป
Mommy.
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ย
ไป พิมพ์ว่า yes yes ก็ได้ไปไปไปอ๋อสุวรรณภูมิไปไปผมไป
Bye bye.
ไปไปด้วยกันนั่นแหละ เอฟ ซี ผมไปด้วยกันไปรับกามินด้วยกันเจอกันพร้อมกันพวกเราแบบ
หมั่นไส้นะครับตอนนั้นนะครับตอนนั้นจริงๆหมั่นไส้นะครับรู้ว่า
น่ารักน่ารักเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทุกคน support เผื่อพี่ปูหางานที่ไปคู่กันได้
ก็เลย
ทำงานคู่อะไรกันได้จะเริ่มต้นด้วยมันเป็นจิ้นปลอมเป็นอะไรแต่มันก็คือจริงใจกับคนดูโอเคเปล่าเราผมจะคุยกับเขานะว่าเราต้องจริงใจกับคนดูแล้วก็ ต่อให้จะเป็นจิ้นปงจิ้นปลอมแต่มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะก็ขอให้มันเป็นอะไรที่ที่มันดีอะนะ แล้วผมก็จะ ก็ดีอะตกลง โอเคตกลงคนไทย
Oh my god.
คนไทยตกลง
Yeah.
yeah you ก็ต้องเป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไปโอเคไหมกามิน
Thank you.
กามิน กามิน
ขอบคุณค่ะ
กามิน
Yeah.
you you very very ยิ้มเยอะๆยิ้ม smile ยิ้ม
Mm, smile.
อืม people Thai like you เวลาแบบ see your face แบบ
My face smile.
ยิ้ม ใช่
<laughs> Charlie.
คนไทยหลงรักคุณตรงนั้น
ถ้าฉันไปฉันต้องอาศัยอยู่ที่นั่นหรอ
<laughs> Oh, really?
อืม
Oh my god.
ถ้าฉันไปฉันต้องอาศัยอยู่ที่นั่นหรอ
อืมฉันจะให้พี่ปูอ่ะ หา เดี๋ยวเราจะจะเรากับนายด้อมอ่ะจะช่วยหาที่พักดีๆเพื่อให้กามินได้อยู่ถ้าไม่อยู่บ้านผมก็เหมือนอยู่รังหนูอ่ะคุณก็จะได้จับแต่คางคกแล้วก็ได้เจอไอ้ตุ้ยตุ้ยนุ้ย เดี๋ยวคุณก็จะน้ำหนักมันจะโดดขึ้นเกินอืม อย่ามาเจอพวกเพื่อนผมเลยอืม
Charlie. Thank you. Thank you, Charlie. Oh my god.
thank you thank you คุณฟังไม่รู้เรื่องแต่คุณ thank you ไว้ก่อนน่ารักมากๆเลย
Unbelievable.
หรือว่า you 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 want to you you can drive bicycle
Mexico?
bicycle
เดี๋ยวเดี๋ยว
Mexico? I don't, I don't.
อ๋อ motocross
에?
มาเลย
<laughs>
บึ้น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 อ่ะ
붕붕붕붕?
ไม่ใช่เต้นบุ้งบุ้งบุ้งแบบบึ้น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 
오 토바이.
ไม่เห็น
예? 이게 무슨 말이야? I don't know.
มอเตอร์ไซค์
에?
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
Bike?
บิ๊กไบค์
Big bike?
อ่า
아, 모, 모터사이클. 아, 아, 왜, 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 왜?
yeah motorcycle
아, 오토바이. 아이 cute.
อ๋อ no
น่ารักอะน่ารักดีนะ จริงๆมันมีอีกหลายคลิปมากนะที่ผมบอกว่าผมพูดไว้ไม่มีอะไรผิดสักอย่างเลยนะครับ หลายคนเนี่ยเข้ามาทีหลังก็จะไม่เคยได้เห็นโมเมนต์แรกๆนะครับ ว่ามันน่ารักมาก พอคนเข้ามาทีหลังเนี่ยก็เลยแบบมาบังคับนู่นบังคับนี่จนบางทีมันก็หมดความน่ารักไปอะเนาะแต่จริงๆช่วงแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับผมแต่มันก็ผ่านมาแล้วทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
Before minus four kilogram.
อืมผมผมจะบอกให้อย่างเดียวว่าว่า
อ่ะแล้วแล้ว นะทีมงานผมเนี่ย
เหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นไม่เหมือนเดิมนะครับ คือแต่ไอตอนนั้นหน้าเขายังยังเรียวอยู่เลย
เนี่ย
แล้วก็ขาเล็กติดเดียวยังใส่ขาสั้นจิ้วหนึ่งขาเล็กๆ ตอนนาวนาวเป็นคามู
가무
หน้าเรียวนะครับ แล้วก็ขาเล็กติดเดียวเองตอนนั้นยังใส่ขาสั้นจุ๊จูทุกวัน
อ้าวผิดด้านเหรอ
Dance, dance, dance.
สแตน
ชุบยาก
Charlie, Charlie, uh, happy birthday, dance time.
Happy Birthday
อืม
คางผมมันแตกนะตอนนั้นหน้านี่แบบ
แต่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 
แต่
แต่
แต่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 มันไวจริงๆนะเพื่อนๆมันไวมากเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ดูดิตอนเนี้ย เนี่ยตอนนั้นมันอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้มันอยู่อย่างเงี้ย
가무 now 가무
แต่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 
and 가무 now.
เนี่ยผมอายมากเลยเนี่ยนะทีมงานผมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทีมงานผมต้องล้อผมแน่ๆเลย
ข้างหลังข้างหลัง
นั่งคุยกับสาว
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมทำงานอยู่ด้วยนะทุกวันทุกวัน
ยิงยิงสเปรย์
แล้วก็วางแผนนั่นแหละ คือวางแผนเรื่องรักนะครับ ก็มันไม่ใช่เรื่องตลกหรือเล่นๆนะครับ
มันรู้ยิงยิงยิง
ที่ที่แบบจะให้ไอคนที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยไอหน้าเรียวๆเนี่ย
<laughs> 언니 정말 영어 많이 늘었네.
มาอยู่ตรงเนี้ย เหมือนวันนี้ได้เขาถามผมว่าผม
금 ขอบคุณ Thank you so much.
ผมโต ผมโตหรือยัง วันนี้ตอนในไลฟ์เขาถามผมว่าผมผมแบบโตเป็นผู้ใหญ่
Charlie, very nice.
ผมบอกให้ว่า
He's amazing.
No no no.
ผมโตแล้วแหละเนี่ย ผมมีการวางแผนนี่เนี่ย ถ้าผมไม่โตผมคิดอะไรแบบเด็กๆได้ผม
There, but no filter.
ให้มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
어때요?
ดูเลย ดูขา จิ๋วจิ๋วตอนนั้นดิ ผมจะบอกให้ถ้าคนที่เด็กงองแงงทำนู่นนี่ไม่เป็นนะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกนี่เราทำให้เขาได้มาจนอย่างเงี้ยนะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะครับผม
Amu was so cute. <laughs> Sorry everyone, Jing Jing. I go. Mm. So much. Thank you. Kamu cute. Thank you. But I want minus uh, half kilogram and ha ha and Jing Jing want ten kilogram, but I can't.
อืม
Half kilogram. I try try.
ถ้าคุณหยุดกินอะถ้า you stop eat two week อะ five กิโลกรัม and three week ก็สิบกิโลกรัม
Two week don't eat die จริงๆ
ไม่ตาย
No, I I only จริงๆ water. Only water.
no no อืมโปรตีนโปรตีนอย่างนี้
Protein.
yes โปรตีน
Ah, protein. Okay, protein.
อืมกินแทนข้าว
Not eat.